สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูคุณพ่อคุณแม่ ประกอบชั้นวางของนะคะ ส่วนหนูก็จะเป็นทั้งผู้ช่วยแล้วก็ผู้ปั่นป่วน จะช่วยหยิบน็อตให้คุณพ่อตามที่คุณพ่อบอกค่ะ คุณพ่อก็จะดูแบบไปแล้วก็ประกอบไป ช่วงแรกๆก็จะงงๆหน่อยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นภาษาจีน แต่หลังๆคุณพ่อคล่องปี๊ดเลย นี่ไง หนูช่วยได้แป๊บหนึ่งหนูก็มาหาอะไรกิน ปากนี่ว่างไม่ได้เลย พอกินของว่างเสร็จ หนูก็ลุกขึ้นมาเต้นดุกดิกแก้เบื่อนิดหน่อยค่ะ พอเต้นเสร็จหนูก็ไปหาตุ๊กตาแล้วก็ของเล่น มาลองวางบนชั้นว่าจะสวยแค่ไหน แต่คุณแม่ก็บ่นก็เลยต้องเอาออก นี่ไงพอไม่มีอะไรทำก็ไปเปิดตู้เย็นหาอะไรกินอีกแหละ ก็มาเดินป่วนไปป่วนมาไม่ช่วยอะไรเลยทีเนี้ย เผลอแป๊บเดียวคุณพ่อก็ถึงขั้นตอนประกอบขาตู้แล้ว พอคุณพ่อใส่ขาตู้เสร็จ ก็ประกอบฝาด้านหลังต่อเลยค่ะ ระหว่างที่คุณพ่อกำลังประกอบฝาปิดด้านหลังอยู่ คุณพ่อก็นึกขึ้นได้ ว่าคุณพ่อทำผิดอยู่หลายจุดเลย และคุณพ่อก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อย แล้วก็นำชิ้นส่วน ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ประกอบเข้าด้วยกัน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นชั้นวางแบบนี้เลยค่ะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
รีวิวเปิดดูเปิดดู เปิดลิ้นชักด้วย เปิดออกมา เปิดแล้วก็ปิดทีละอัน เปิดทีละอันปิดทีละอัน เปิดประตูนี้แหละ เปิดประตูนี้แหละ โอเค